มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรศรีนิลเป็นตัวนำคู่กับขุนแผนขอนแก่นไปสี่ขุนแผนขอนแก่นผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำเพชรศรีนิลเป็นตัวที่สอง ซี เอส ไอ ที่สามถัดไปเป็นน้องโน พิชิตชัยวงศ์ วินซิเบิล ที่โค้งไปสามขณะนี้ ขุนแผนขอนแก่นเป็นตัวนำน้องโนเป็นตัวที่สอง ซี เอส ไอ เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นพิชิตชัยวงศ์ ที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้ ขุนแผนขอนแก่นเป็นตัวนำน้องโนเป็นตัวที่สองเพชรศรีนิลเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็น ซี เอส ไอ ขณะนี้ขุนแผนขอนแก่นเป็นตัวนำน้องโนเป็นตัวที่สองขณะนี้ ขุนแผนขอนแก่นเป็นตัวนำน้องโนเป็นตัวที่สอง พิชิตชัยวงศ์ที่สามสี่ห้า ขุนแผนขอนแก่นหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหกจุดหกหกวินาที น้องโนหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเจ็ดจุดศูนย์เจ็ดวินาที พิชิตชัยวงศ์หมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งสี่วินาทีครับ